หนูว่า
ในเอ็มวี
ทุกคนน่าจะอยากเป็นแฟนสาวของแบมนะคะ เอ่อ
ให้พูดตอนนี้เลยนะ
อย่าสิงหนูเยอะนะคะ
สิงเลยเหรอ
เฮ้ย
ว่า
สิ่งเลยเหรอ
หนูเห็นนะมีคนบอกว่าแบบเออรอรอสิงอยู่ให้หาพระดีๆไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เออใครแนะนำพระดีๆได้ก็บอกหน่อยนะคะ
อนุอนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
เอากันเลยเหรอ
ค่ะ
อนุญาตให้แปะหน้าไหมคะ
อนุญาตให้แปะหน้าปะ
เออได้ค่ะตามอัธยาศัยค่ะก็ทุกช็อตแล้วกัน ไม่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 ก็จริงๆ เอ็ม วี สวยค่ะ สวยทั้ง เอ็ม วี เลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็น เอ็ม วี ที่ใหม่อะไรแบบมีอะไรใหม่ ๆ ให้คนดูค่ะ
เคยเล่นอะไรเป็นแบบรูปแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่เคยนะคะ หนูเล่น เอ็ม วี ไม่เยอะด้วยค่ะ แล้วก็อันนี้มันเป็นอีก mood หนึ่งที่แบบเออด้วยเพลงอะไรด้วยมันก็น่ารักขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
ข้อความอะไรแปะที่ที่หน้าณิชาจะกบไหม
โอ้ยได้เลยค่ะ enjoy ให้เต็มที่ค่ะ แบบทำทำงานออกมาก็อยากให้ทุกคน enjoy แล้วก็สนุกกับงานอืม
อ่ะโอเคนะฝาก เอ็ม วี หน่อยฮะจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่
ค่ะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ไปเชียร์เอ่อแบมแบมกันเยอะๆนะคะ เขาตั้งใจทำมาก แล้วก็ทีมเขาทุกคนแบบตั้งใจทำกันมากๆยังไงก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ